เมื่อเดือนที่แล้วนะ ก็มีการสอบถามความเห็น ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ เลือกเฉพาะคนที่ มีลูกแล้วนะ ในห้าประเทศนะ อินเดียสิงคโปร์ เม็กซิโก สหรัฐ แล้วก็ อังกฤษนะ จำนวน ห้าพัน คนนะ ประเทศละ หนึ่งพัน คน แล้วเพราะว่า กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีความเป็นห่วงเรื่อง ปัญหา โลกร้อน หรือเดี๋ยวนี้เราเรียกรวมๆว่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศของโลก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโลกร้อนอย่างเดียว แต่มันก็มีที่มามาจากการที่โลกเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาที่ พ่อแม่เหล่านี้ห่วงใยเป็นอันดับต้นเนี่ยก็คือ อุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะพูดง่ายคือมันร้อนขึ้น และสองน้ำขาดแคลนแล้วก็สาม น้ำทะเล นะ มันสูงขึ้น ตอนนี้เนี่ยเรื่อง ความร้อนเนี่ยนะ มันก็เห็นชัดแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เราก็รู้สึกว่ามันร้อนขึ้นนะ แล้วมันไม่ร้อนธรรมดานะ มันร้อนยืดเยื้อ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมี คลื่นความร้อน heat wave ซึ่งสามารถทำให้คนถึงตายได้ ไอ้น้ำขาดแคลนนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ ทำการเกษตรยังไงก็ลำบาก แล้วข้อที่สามเนี่ยคือ น้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนวิตก แต่ว่าจะรู้สึกมองไม่รู้สึกไม่ชัดเจนเหมือนกับ การที่ โลกมันร้อนขึ้น และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ พ่อแม่กว่าครึ่งเนี่ยนะ เขาบอกว่า เขาเริ่มคิดมากแล้วเรื่องการมีลูกเพิ่มขึ้น เพราะว่า ปัญหาโลกร้อนนี่แหละ มันไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจ ที่ทำให้พ่อแม่หลายคน กังวลเรื่องการมีลูกเพิ่มนะแต่ว่าคือปัญหา โลกร้อนหรือความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ เพราะว่า ถ้าโลกเนี่ยมัน เป็นไปอย่างที่ ผู้คน พยากรณ์เอาไว้เนี่ย มันจะอยู่ยากขึ้น แล้วก็คนที่จะต้องรับ เรียกว่ารับเคราะห์ก็แล้วกันนะ เต็มๆก็คือคนรุ่นหลัง เพราะคนแก่นี่ก็อาจจะตายไปก่อนที่ วิกฤตมันจะเกิดนะแต่ว่า คนรุ่นหลังเนี่ย ต้องรับเต็มๆฉะนั้นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่หลายคนเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ย เขาไม่แน่ใจนะว่าจะมีลูกเพิ่มขึ้นดีหรือเปล่า ไม่อยากให้ลูกมา รับเคราะห์กรรม จาก ปัญหาที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายได้ก่อไว้ อย่างที่บอกนะ ปัญหาโลกร้อนนี่เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องจังมากขึ้น พูดกันมาเมื่อสามสิบปีที่แล้วหลายคนก็ ก็รู้อยู่แต่ไม่ค่อยได้กระตือรือร้น แต่ผ่านไปสามสิบปีเนี่ยนะทำอะไรได้น้อยมากหรือไม่ค่อยได้ทำอะไรจริงจัง แล้วคราวนี้ ปัญหามันก็เห็นชัดขึ้น ปักกิ่งเนี่ยนะซึ่งอยู่สูงกว่าเมืองไทยนะ เขาบอกเดือนที่แล้วนี่ หรือต้นเดือนเนี่ยนะร้อนที่สุดเลยสี่สิบเอ็ดองศา นะ บ้านเรานี่สามสิบองศาแล้วก็บ่นกันแล้ว กลางคืนสามสิบองศานี่ก็นอนไม่หลับกันแล้วแต่โน่นนี่ก็เจอสี่สิบเอ็ดองศา แล้วมันก็มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้น แต่แม้กระนั้นหลายคนก็ไม่ค่อยตระหนักนะยังอยู่ มีอาการประเภทว่าประมาทอยู่ไม่สนใจ ทั้งที่ปัญหามันใกล้ตัวมาก และมันไม่ใช่เฉพาะโลกร้อนอย่างเดียวนะ ตอนนี้ใครอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยจะไม่รู้นะหรือไม่ตระหนักนะว่า กรุงเทพเนี่ยอีกไม่นานเนี่ย น้ำมันจะท่วมเลย ไม่ใช่ท่วมเฉพาะเวลาฝนตกนะ มันท่วมแบบยืดเยื้อเลยนะ เมื่อสิบปีที่แล้ว ธนาคารโลกนะ ศึกษาและพบว่า หรือสรุปว่ายี่สิบปีหรือสามสิบปี จากนั้นไปเนี่ย คือจากปีสองห้าห้าหกเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกทมเนี่ยจะโดนน้ำท่วม ไม่ใช่ท่วมเฉพาะเวลาฝนตกนะ มันท่วมยาวเลย เขาบอกยี่สิบหรือถึงสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบปี นับแต่ปีห้าหก ก็หมายความว่าอีกสิบปีข้างหน้าหรือยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พื้นที่กทมเนี่ยจะโดนน้ำท่วม ใกล้แล้วนะสิบปีหลายคนก็ไม่รู้นะ ก็ยังกว้านซื้อที่ในกทมอยู่ ทั้งที่ ไม่เกินยี่สิบปีเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกทมนี่ จะโดนน้ำท่วม แล้วก็มีรายงานเขาก็ยืนยันอีกว่าเนี่ย ภายในปีคศสองพันหรืออีกเจ็ดสิบปีข้างหน้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กทมนะน้ำท่วมนะ อีกเจ็ดสิบปีข้างหน้า แล้วตอนนี้น้ำท่วมนี่นะมันก็ ก็เกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะพื้นที่กทมที่ติดชายฝั่งคือบางขุนเทียน มันเคยมีนะหลักเขต กิโลเมตรที่ยี่สิบแปด ที่เป็นหลักเขตขวางบอกเขตระหว่างกทมกับสมุทรปราการเนี่ย แต่ก่อนหลักเขตนี่นะมันอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลนี่หลายร้อยเมตรนะ บอกว่าตอนนี้มันจมน้ำไปแล้ว และจมน้ำนี่ไม่ใช่เพิ่งจมนะมันจมมาสิบยี่สิบปีแล้ว เขาเพิ่งกู้ขึ้นมา หลักเขตกทมตอนนี้กิโลเมตรที่ยี่สิบแปดนี่ มันโผล่กลางทะเลแล้ว ทั้งที่เมื่อ สามสิบสี่สิบปีก่อนนี่มันอยู่ห่างจากชายอยู่ห่างจากทะเล เป็นหลายร้อยเมตรนะ วัดขุนสมุทรจีนเนี่ยสมุทรปราการ หกสิบปีที่แล้วนี่อยู่ห่างจากทะเลชายฝั่งสองกิโล สามสิบปีต่อมา น้ำทะเลก็ ท่วมมาถึงหน้าวัด และตอนนี้เนี่ยนะ วัดนี่อยู่กลางทะเลไปเรียบร้อยแล้ว พื้นที่เจ็ดสิบไร่ก็เหลือแค่ห้าไร่ ห้าไร่นี่ก็ เฉียดฉิวนะ ท่าข้ามเนี่ยนะซึ่งเป็นอำเภอนี่เป็นเขตหนึ่งในในอำเภอบางขุนเทียนเนี่ย ชาวบ้านบ่นมากนะ ที่ดินหายไป สามพัน กว่าไร่แล้ว นี่ถ้าสำรวจให้กว้างกว่านี้อาจจะพบว่ามันมากกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็นหมื่นไร่แล้วก็ได้ ไอ้ที่เคยอุตส่าห์สร้างเอาไว้ซื้อเอาไว้นี่ มันจมน้ำหมดแล้ว ถามเป็นเพราะอะไรนะมันก็หลายสาเหตุนะ ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการที่ ตะกอนที่มันเคย มากับน้ำแม่น้ำ เช่นเจ้าพระยาเนี่ย ท่าจีนเนี่ย มันถูกกันเอาไว้ เพราะสร้างเขื่อนสร้างเขื่อนนี่ก็ทำให้กักตะกอน ตะกอนจากแม่น้ำปกติก็มาเติมมาถม พื้นที่ ชายฝั่งทะเลให้มัน งอกขึ้นเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ ตะกอนมันก็ถูก กักเอาไว้ด้วยเขื่อน นานาชนิด มีหนำซ้ำไอ้ ชายฝั่งที่มีตะกอน ทับถมน้อยอยู่แล้วหรือไม่มีเลยเนี่ยก็โดนคลื่น พัดออกไป แต่ก่อนไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่ามันมี มันมีป่าชายเลนคอยกันคลื่นเอาไว้ แต่พอเราตัดป่าชายเลนหมดนะ มันก็ไม่มีอะไรป้องกัน คลื่น พอคลื่นฤดูมรสุมมามันก็ซัดเอา พื้นดินตามชายฝั่งทะเลหายไป ทีละน้อยทีละน้อยนะ จนเกลี้ยงเลย นี่เพราะว่าเราไปตัดป่าชายเลนกันเห็นว่าเป็นป่าที่ไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ นะถมบ้างตัดบ้างเพื่อที่จะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะสร้างศูนย์การค้าหรือว่าสร้างตึกสร้างอาคาร เสร็จแล้วก็ธรรมชาติก็เอาคืนไป อันนี้ไม่พูดถึงว่าน้ำทะเลเนี่ย มันจะเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่าอากาศร้อนก็ทำให้ น้ำแข็งขั้วโลกเหนือนี่มันก็ละลายละลายเร็วมาก และอย่างหนึ่งความร้อนของอากาศมันก็ทำให้น้ำมันขยายตัว อันนี้ก็เป็นตัวเร่งที่ทำให้น้ำท่วมเนี่ย มันรุนแรงมากขึ้น อย่างที่เขาบอกนะอีกเจ็ดสิบปีข้างหน้านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกทมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ จะจมน้ำเลย แต่ไม่ต้องรอเจ็ดสิบปีนะอีกสิบปียี่สิบปีก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กทมก็ น้ำท่วมแล้ว เรื่องนี้คนก็ไม่ค่อยได้คิดกันเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาคิดกันแล้วว่าจะทำยังไงดีจะย้ายเมืองหลวงหรือเปล่า แต่คนคนกทมนี่ยังไม่สนใจ ที่จริงไม่ใช่กทมเนี่ยนะที่อื่นด้วย อันนี้เรียกว่าประมาทนะ ประมาทเพราะความไม่รู้หรืออาจจะคิดว่า เดี๋ยวพระสยามเทวาธิราชมาช่วยเอง <laughs> เวลามีปัญหาอะไรก็คิดว่าพระสยามเทวาธิราชจะมาช่วย นะบุญบารมีของบุพกษัตริย์นี่จะมาปกป้อง อันนี้เรียกว่าฝันลมๆแรงๆนะแล้วก็เรียกประมาท เพราะไม่คิดที่จะพึ่งพาตัวเองไม่คิดที่จะขวนขวาย นะ มันต้องคิดกันได้แล้วนะ เราจะทำยังไงดีนะ โดยเฉพาะคนอยู่กทมเนี่ย จะเอาจะเอาตัวรอดเฉพาะตัวหรือว่าจะคิดแก้ไขปัญหาบรรเทาวิกฤต แต่ว่ามันก็มีประเภทหนึ่งนะ ไม่ประมาทนะแต่ประสาทนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันประสาทนี่ก็เกิดปัญหา ช่วงโควิดระบาดเนี่ย มีทั้งคนประมาทและคนประสาทนะ ซึ่งสร้างปัญหาไม่น้อยเลย ในเรื่องปัญหาโลกร้อนนี่มันเป็นปัญหาที่จริงจังมากนะ แต่ว่าบางคนก็ประสาทนะ ก็เลยไม่ได้ใช้สติปัญญา พิจารณาแก้ไข ประมาทก็ไม่ดีประสาทก็สร้างปัญหา เพราะงั้นต้องคิดกันแล้วว่าจะทำยังไง นะเพราะเป็นเรื่องจริงเรื่องจังมาก อย่าคิดแต่เรื่อง เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่ก็สำคัญอยู่นะแต่ว่าไอ้เรื่องโลกร้อนนี่ก็เป็นปัญหาจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่นึกถึงตัวเองก็นึกถึงเคราะห์กรรมของลูกหลาน นะที่จะต้องเจอเหตุการณ์เหล่านี้ เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ